เน้นเกี่ยวกับการออกแบบความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นวาด character การถ่ายรูปออกแบบผลิตภัณฑ์
อย่างคณะของเรานะครับก็ได้มีการ collab กับแบรนด์ต่างๆ มากมายครับ เพราะว่าแฟชั่นมากรุงเทพครับล้ำสมัยตามเทรนด์
ม.กรุงเทพคณะศิลปกรรมเนี่ยก็คือแต่งตัวจึ้งแล้วก็ปังมากๆ ต้องที่นี่ที่เดียว
มาร่วมเปิดโลกแห่งศิลปะและการออกแบบ กับเวิร์กช็อปสุดพิเศษจาก BU Open House สองพันยี่สิบสี่ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สายแฟร์ก็ยังมีเวิร์กช็อปสไตลิสต์สไตล์เราจากสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่น ที่ทางสาขาได้ร่วมกับทาง Just p o w ได้ให้น้องๆ ลองเป็นสไตลิสต์และออกแบบสไตล์การแต่งตัว ที่บ่งบอกตัวตนของตัวเองสร้างความ professional พร้อมได้รูปและ certificate เป็นที่ระลึกเก็บลง port เก๋ๆได้เลย ใครที่ชอบออกแบบ character ชอบวาดรูปทั้งลายเส้นมังงะอนิเมะหรืออยากใช้อุปกรณ์จาก partner ชั้นนำที่สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบได้จัดเวิร์กช็อปกิจกรรมออกแบบและวาดภาพ character รวมไปถึงกิจกรรม paint wallpaper ให้ได้เรียนรู้และฝึกวาดไปกับมืออาชีพตัวจริง สายออกแบบโปสเตอร์ที่นี่ก็มีเวิร์กช็อปการจัดวางองค์ประกอบด้านการออกแบบนิเทศศิลป์จากสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ที่น้องๆจะได้ออกแบบโปสเตอร์ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator ได้ฝึกทดลองออกแบบจริง เข้าใจเรื่อง Shape and Form การจัด Layout การวางภาพที่เป็นพื้นฐานทั้งการออกแบบ และได้เรียนรู้เรื่องการปรับตัวหนังสือ เรียกได้ว่าครบทุกศาสตร์การออกแบบโปสเตอร์แน่นอน
โดยส่วนตัวพี่เรียนเป็น Product Design ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับออกแบบผลิตภัณฑ์ เข้าใจความคิดของผู้บริโภคเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ออกแบบชิ้นงานให้เข้ากับการใช้งานของผู้บริโภคอีกทีหนึ่งบอกเลยว่าเข้ามาแล้วสนุกแล้วก็มี connection มากมายแน่นอนค่ะ
ถ้าใครสนใจแฟชั่น ความทันสมัย แล้วก็ความก้าวหน้าเนี่ย พี่แนะนำเลยครับแฟชั่นมกรุงเทพครับ
ไม่ว่าจะชอบวาดภาพออกแบบนิเทศศิลป์หรือออกแบบแฟชั่น คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพพร้อมให้ทุกคนได้เรียนรู้และฝึกไปกับมืออาชีพตัวจริง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ